รูปทรงกระบอกซ้อนแกนร่วมนะครับ ก็คือการเอา สารกึ่งตัวนำนะครับ ก็เป็นชั้น semi เนี่ยมาเคลือบอยู่ด้านนอกอีกชั้นหนึ่ง อย่างถ้าไล่จากด้านในมาครับ ข้างในคือตัวนำก็คือ conductor ชั้นสีดำที่เห็นนี่ก็คือจะเป็น conductor screen ก็คือมีทำหน้าที่ให้ตัวนำด้านในเนี่ยกลมสมบูรณ์ แล้วก็จะมาเป็นชั้นฉนวน ซึ่งชั้นฉนวนเนี่ย จริงๆก็จะมีอยู่หลายอย่าง เป็นฉนวนกระดาษน้ำมันนะครับ ก็คือเป็นสายที่เป็น oil filled ก็ของไฟฟ้าภูมิภาคก็จะมีใช้ตอนนี้มีอยู่เส้นหนึ่งที่ ข้ามจากขนอมไปที่เกาะสมุยนะครับ ก็สร้างมา 30-40 ปีแล้ว ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็เป็นฉนวน XLPE XLPE นี่ก็เป็น สายทั่วไปเลยที่ว่า สาย underground ที่ไฟฟ้าใช้อยู่นะครับ ก็จะเป็นฉนวน XLPE นี้นะครับ ทีนี้ชั้นต่อมาชั้นสีดำด้านนอกนะครับ ก็คือเป็นชั้นกึ่งตัวนำ วัสดุเดียวกันกับไอ้ชั้นสีดำข้างในที่เป็น conductor screen นะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมีหน้าที่ทำให้ ground ด้านนอกที่เรามาแปะกับชั้นฉนวนเนี่ยกลมสมบูรณ์ ก็คือถ้ามองภาพเนี่ยมันจะเป็นทรงกระบอกซ้อนแกนร่วม สนามไฟฟ้าที่แผ่ออกมาเนี่ยที่พยายามวิ่งหา ground เนี่ยมันก็จะวิ่งสม่ำเสมอรอบๆสายนะครับ ไม่มีจุดไหนที่ว่าสนามไฟฟ้ามีความเข้มสูง ซึ่งจะทำให้สายชำรุดได้นะครับ จากนั้นเมื่อโครงสร้างตรงเนี้ยโอเค ตอนเนี้ยสายสามารถเอามาวางแปะดินหรือจะฝังดิน ได้แล้ว แต่ว่าเราจะต้องมีชั้นอีกชั้นหนึ่งเพื่อมากันมลภาวะ กันน้ำกันฝุ่น กันความชื้น ไม่ให้เข้าไปในสายนะครับ ก็คือชั้นเปลือกด้านนอก ซึ่งเปลือกด้านนอกเนี่ยก็จะมีหลายวัสดุอย่างเช่น PVC หรือ PE ก็สายไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปัจจุบันเนี่ยเปลือกด้านนอกก็จะใช้เป็น PE นะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าใช้เป็น PVC PVC ข้อดีคือมันจะปอกง่ายคือมันนิ่ม แต่ก็ฉีกขาดได้ง่ายเช่นกัน ถ้าสมมติการลากสายเนี่ยครับที่ว่าลากไม่ระวังล้างท่อไม่ดีเนี่ยเปลือกก็จะชำรุดได้ง่ายมาก เพราะว่า PVC มันนิ่มนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็จะเป็นเปลือก PE เป็นชั้น PE ซึ่งแข็งขึ้นมาหน่อย ก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นโครงสร้างหลักๆของสาย underground แต่คราวนี้ พอถ้าเราไปเห็นสายของจริงอะครับ มันอาจจะมีการเพิ่มชั้นต่างๆ เพิ่มขึ้นไปตามความต้องการของผู้ใช้งาน อย่างเช่นของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองเนี่ย มันจะมีชั้นที่เป็น กระดาษกันน้ำอยู่ใต้เปลือกแจ็คเก็ต
และถ้าเราไม่ต้องการเปิด
ก็คือไอ้กระดาษตัวเนี้ย
กล้องนี้ต้องทำ
จะมี ผงอยู่ที่ว่าพอสมมติเปลือกชำรุดแล้วน้ำเข้าไปเนี่ย ไอสารตัวเนี้ยมันจะพองตัวเป็นวุ้น แล้วก็กั้นไม่ให้น้ำไหลเข้าไปตามแนวยาวของสายได้ต่อ ก็คือน้ำจะเข้าไปได้ ประมาณหนึ่งคือพอเข้าไปปุ๊บไอสารตัวนี้ก็จะพองตัว กั้นไม่ให้น้ำไหลไปต่อนะครับ ก็จะจำกัดความเสียหายของสายได้ หรือบางทีก็อาจจะมีชั้นที่เป็นกระดาษชุบกับผงสารที่ ตัวหนูหรือสัตว์แทะเนี่ยไม่ชอบเพื่อป้องกันไม่ให้ หนูกระรอกหรืออะไรเนี่ยมาแทะตัวสายนะครับ ก็ตรงเนี้ยจะมี ต่างๆกันไปเลยแล้วแต่ทางคนใช้งานเนี่ยผู้ใช้งานเนี่ยจะสั่งโรงงานผลิตเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ครับนี่ก็เป็นโครงสร้างของ สาย underground นะครับ ที่ว่าใช้กันอยู่ในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ เปลือกข้างนอกก็จะเป็น PE นะครับ ชั้นด้านในเนี่ยที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ก็คือเป็น spongebound tape ก็คือเป็น กระดาษชุบสารที่พองตัวเมื่อโดนน้ำนะครับ แล้วชั้นด้านในก็จะเป็น ชั้น shield ก็คือชั้นตัวเนี้ยจะทำหน้าที่ต่อลงดินเพื่อคุมสนามไฟฟ้าให้กับสาย Underground Cable นะครับ ซึ่งชั้น shield ตัวเนี้ย เดิมเลยก็จะมีอยู่ หลายแบบบางที่ที่ใช้กันในไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับเมื่อก่อนจะมีที่เป็นเทป shield ก็คือเป็นเทปทองแดงเลยพันรอบสาย แต่คราวนี้ตอนหลังๆเนี่ยก็ไม่เห็นแล้ว ก็จะเป็น wire shield ก็คือเป็นลวดทองแดง ตีเกลียวหุ้มรอบๆชั้นinsulation shield นะครับ แล้วก็มี contact tape ที่เป็นเทปทองแดงเนี่ยเชื่อม ทองแดงแต่ละเส้นเข้าด้วยกัน หรือถ้าเป็นสายที่เป็นสายเคเบิลใต้น้ำไอตัวชั้นเนี่ยก็จะใช้เป็นชั้นตะกั่วแทน เนื่องจาก สาย submarine เนี่ยจะต้องไปอยู่ในน้ำที่ลึกมีแรงดันสูง ซึ่งเปลือกลำพังแค่เปลือก PE เนี่ย กันน้ำไม่ได้ครับ น้ำมันจะพยายามแทรกลงไประหว่าง ชั้น PE เนี่ย แล้วน้ำมันก็จะซึมเข้าไปได้ แต่ตะกั่วเนี่ยมันมีความหนาแน่นสูง น้ำไม่สามารถซึมผ่านเข้าไปได้ ขนาดอย่างรังสีหรืออะไรเงี้ย ที่ทางโรงพยาบาลใช้เอ็กซเรย์อย่างเงี้ยพอมันหมดอายุเนี่ยก็เขาก็จะเอาตะกั่วมาหุ้ม เพราะว่าตะกั่วเนี่ยมีความหนาแน่นสูงนะครับ อันนี้ชั้นต่อไปถัดจากตัว Wire Shield นะครับ ก็จะเป็น Insulation Shield ก็คือตัวเนี้ยจะเป็น ถ้าดูเนี่ยจะเห็นเหมือนเป็นเปลือกพลาสติกเป็นยางๆนะครับ ตัวเนี้ยจะนำไฟฟ้าด้วยก็คือเป็น ทำหน้าที่ให้ โครงสร้างสายเนี่ย ไอ้ด้านนอก ถัดจากชั้น insulation เนี่ยเป็นทรงกระบอก ก็คือกลมสมบูรณ์นะครับ จากที่อธิบายไปตอนต้น ชั้นต่อไปก็จะเป็น insulation ก็ ของสาย underground ที่ไฟฟ้าใช้อยู่ก็จะเป็น XLPE นะครับ แล้วก็ชั้นถัดไปก็เป็น conductor shield ก็คือที่ทำหน้าที่ให้สายตัวนำด้านในเนี่ยกลมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นชั้นตัวนำก็ถ้าเป็นสาย underground เนี่ยก็จะใช้เป็นทองแดง แล้วก็จะมีสายที่เป็นสาย twist ตอนนี้ก็ไฟฟ้าก็เริ่มนำมาใช้แล้วไอ้จุดที่เป็น สะพานลอดใต้สะพานลอยหรืออะไรเงี้ยเพื่อให้ปลอดภัยกับประชาชนนะครับ ก็ใช้สาย twist ซึ่งสามารถ โครงสร้างก็จะเหมือนสาย underground เลย แต่ว่าตัวแกนตัวนำเนี่ยจะใช้เป็นอลูมิเนียม เพื่อให้สายมันเบาสามารถแขวนอยู่บนเสาได้นะครับ ก็โครงสร้างสายแบบเนี้ย จะเรียกว่าเป็นสายหุ้มฉนวนเต็มพิกัด ซึ่ง ที่มันจ่ายแรงดัน เป็น medium volt หรือ high volt เนี่ยก็คือคนสามารถสัมผัสได้เลย ไม่มีอันตรายนะครับ สนามไฟฟ้าจะถูก ชั้นตัว copper shield เนี่ย กั้นแล้วก็ถ่ายลงดินนะครับทำให้ไม่มีอันตรายต่อการสัมผัส ซึ่งโครงสร้างสายแบบนี้เราก็สามารถเอาไปฝังดิน อาจจะฝังดินโดยตรงหรือร้อยท่อก็ได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดเมื่อกี้พูดถึงเรื่องโครงสร้างของสายไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่อง termination กับชุด splicing นะครับ ก็คือ termination เนี่ยก็คือเป็นหัวเคเบิล splicing ก็คือเป็นจุดต่อสายของสายเคเบิล ทีนี้ เรามาดูว่าทำไมเราต้องทำ termination จากที่เราคุยกันไปตอนต้นนะครับ ว่าตัวโครงสร้างสาย underground cable หรือสายหุ้มฉนวนเต็มพิกัดเนี่ย สนามตัวโครงสร้างสายเนี่ยมันมีชั้น ground หุ้มอยู่ด้านนอก เพื่อให้ตัวสนามไฟฟ้าเนี่ยกระจายตัวกันอย่างสม่ำเสมอ นะครับ ซึ่งถ้าเราดูภาพตัดขวางเนี่ยตัวสนามไฟฟ้าก็จะพุ่งตั้งฉากขึ้นมาจากตัวนำนะครับ แล้วก็พยายามวิ่งหาจุดที่เป็น ground ที่ใกล้ที่สุด ครับ ชั้นสีดำด้านนอกนี่ก็คือเป็นinsulation screen นะครับคือเป็นชั้นตัวนำ เป็นโพลิเมอร์ที่เป็นตัวนำนะครับ แล้วก็ชั้นด้านนอกก็จะเป็น ground ทีนี้ เรามาดู จากชั้นสนามไฟฟ้านะครับ เราจะมาดูอีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวซึ่งจะเป็นพูดต่อไปในตอนที่ว่าเราทำไมต้องทำหัวนะครับ ก็คือเราจะดูว่า ชั้นด้านในเนี่ย ถ้าเทียบเป็นแรงดันแล้วนะครับ ด้านในเนี่ย สมมติว่าเป็นสาย ของภาคใต้ก็จะเป็น 33 kV นะครับ ชั้นด้านในก็จะมีแรงดันอยู่ 100%เลย ก็คือเป็นชั้นด้านในสุดที่ชิดกับตัวนำนะครับ คราวนี้พอถัดมาจากเนื้อฉนวนนะครับ แรงดันเนี่ยมันจะถูกลดลงนะครับ ลดลงเรื่อยๆ 80% 60% 40% ลงมาจนถึงชั้นนอกสุดเนี่ย แรงดันตรงเนี้ยก็จะเป็นศูนย์ละ ก็คือเราสามารถ สัมผัสตัวสายนี้ได้แล้วในชั้นนอกนะครับ ทีนี้เมื่อเปลี่ยนจาก underground cable เนี่ยเราจะไปเข้าสาย overhead หรือเข้าอุปกรณ์อย่างเช่นเข้าหม้อแปลงเข้าตู้ RMU เข้า load break switch หรืออะไรเงี้ยนะครับ เราก็ต้องทำการปอกสาย ทีนี้ปอกเปลือกออกมาชั้นแรกนะครับเปลือกแจ็คเก็ตเราก็จะเห็นเป็นสาย shield นะครับเป็น shield ทองแดง เราก็ต้องพับตัว shield เนี่ย ลงไปนะครับชั้นต่อมาใต้ชั้น shield เนี่ยก็จะเป็น ชั้น insulation screen นะครับซึ่งชั้นตัวเนี้ยที่เราคุยกันไปว่ามันเป็นตัวนำ ดังนั้นในการที่เราจะต่อสาย underground ไปเข้าอุปกรณ์อื่นไปเข้า overhead เนี่ย เราจะต้อง เปิดระยะให้มันมีระยะเพียงพอที่ว่าไฟจาก ตัวแกนตัวนำเนี่ยครับจะไม่วิ่งลงมาหาจุดที่เป็น ต่ออยู่กับ ground ซึ่งชั้นเนี่ย มันจะเป็น ground ทั้งหมดเลยเพราะว่า shield ground เนี่ยถูกต่อ ลงดินนะครับ แล้ว shield ground นี้ก็สัมผัสกับชั้น insulation screen ซึ่งก็เป็นชั้นที่เป็นตัวนำ เราก็ต้องปอกออกไป เพื่อให้มีระยะตรงเนี้ย